ถ้ามีคนบอกว่าการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเหมือนกับเปลี่ยนกางเกงลิงนี่ <laughs> จะมีใคร บอกว่าเป็นการดูถูกเหยียดหยามนักการเมืองไหม
คงจะเกินไปหน่อยค่ะ
อ้าว4 ปีนี้มีนายก6 คน
ค่ะ
นับเฉพาะปีเนี้ยคนที่3แล้วนะที่เลือกกันวันเนี้ย ฉะนั้นเขาบอกว่าประเทศอะไรนะเปลี่ยนกันเรื่อยเลยเปลี่ยนนายกอ้าวมาอย่างอื่นก็ไม่เปลี่ยนมากขนาดนี้เลย
ค่ะ
บริษัทเนี่ยเปลี่ยนผู้จัดการโอ้โหหลายปีเปลี่ยนที CEO หลายปีเปลี่ยนที
อืม
ที่บ้านคุณเปลี่ยนไอ้ ข้างฝา ดอกไม้วางบนโต๊ะเนี่ยก็เป็นปีนะแต่ว่าทำไมก็ทุก
ค่ะ
3-4 เดือนก็จะเปลี่ยนนายกเลยอ่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าปัญหาภายในนะคะของการเมืองญี่ปุ่นเองค่ะก็หลากหลายปัญหารวมถึงตอนนี้เนี่ยผู้นำคนใหม่ที่จะขึ้นมาก็จะเจอกับปัญหาเศรษฐกิจภาวะเงินเยนเนี่ยแข็งค่าขึ้นสูงที่สุดในรอบกว่า10 ปีนะคะแล้วก็อีกหลายๆปัญหาด้วย
แล้วถ้างานหนักอย่างนี้เนี่ยนะภาระหนักเนี่ยทำไมเขาถึงแย่งกันเป็นล่ะแล้วคุณบอกผมสิว่าในพรรคใหญ่สมัยก่อนเนี่ยก็คือ LDP ซึ่งปกครองประเทศมาหลายสิบปี แล้วมาถึง DPJ พรรคฝ่ายค้านที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้ประมาณปีเศษๆเนี่ยนะก็มีนายก3 คนแล้วนะและก็แย่งกันในนี้ล่าสุดที่แย่งกันก็คือระหว่างคนที่เป็นหัวหน้าพรรค
ค่ะ
ที่เป็นนายกอยู่แล้วเนี่ยนาโอโตะคังเนี่ย กับ ต้องเรียกว่าเป็นโชกุนเงามั้งที่อยู่ข้างหลังเป็นคนที่กำหนดว่าใครจะเป็นใหญ่ไม่เป็นใหญ่ก็เรียก King Maker ที่ชื่ออิชิโร่โอซาวะเนี่ยโอซาวะนี่ดังมานานนะดังกว่าคังอีกนะความจริงเนี่ยผมติดตามแกมานาน เพราะว่าแกเป็นคนที่ ถ้าเป็นพรรคการเมืองในไทยเนี่ยมันก็จะเหมือน คนที่เป็นคนเป็นเจ้าของพรรคอะแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ปรากฏตัวเป็นหัวหน้าพรรค
เพราะจริงๆแล้วคุณโอซาวะเนี่ยนะคะเขาก็เป็นหัวหน้าพรรค DPJ มาก่อนแต่ว่าเจอกับเรื่องอื้อฉาวก็เลยทำให้เขาต้องลาออกไปแล้วก็ดึงเอาคุณอดีตนายกรัฐมนตรียูคิโอะฮาโตยามะเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำและเขาก็ว่ากันว่าคุณโอซาวะคนนี้แหละค่ะเป็นคนส่งเสริมให้คุณฮาโตยามะได้ก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะคะพอคุณฮาโตยามะต้องลงจากตำแหน่งไปเพราะว่าไม่สามารถทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ในช่วงหาเสียงกรณีการย้ายฐานทัพโอกินาวาไปได้คุณคังก็ก้าวขึ้นมาแทนแต่พอก้าวขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ใช่ ครับ
คุณคังพยายามที่จะฉีกออกคือไม่อยากจะใกล้ชิดสนิทสนมกับโอซาวะมาก
คือไม่ยอมขึ้นตรงต่อเจ้าพ่อพูดง่ายๆ
ใช่แล้วก็พยายามทำตัวเองเนี่ยให้เป็นเล่นการเมืองอย่างใสสะอาดเพราะดูคุณโอซาวะเนี่ยเรื่องอื้อฉาวเยอะไปหน่อย
โอซาวะถึงจุดนึงบอกไม่ได้ฉันจะเป็นเองละฉะนั้นแกถอยไปก็เลยแข่งขันกัน
อืม
คะแนนออกมาแล้วครับสูสีคู่ขี้มากเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีโพลเป็นระยะระยะ
อืม
คังนายกปัจจุบันก็นำอยู่
ค่ะ
โอซาวะเนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นคนที่จริงๆแล้วเสียงข้างในเนี่ยเอาเขา คือภาพของนายกคังเนี่ยดีข้างนอก แต่ถ้าพูดถึงข้างในแล้วเนี่ยฐานเสียงเนี่ยเป็นของฝ่ายโอซาวะก็เลยลุ้นกันครับ ผลออกมาคังชนะครับ 721 ต่อ 491 เอ๊ะ721 มาจากไหน 491 มาจากไหน เป็นสส
ค่ะ
ของพรรคในสภาเลยทั้งหมดในรัฐสภาเนี่ยที่เลือกกันก็ไปแอบประชุมกันที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ความจริงตามกติกาของเขาเนี่ยก็คือว่าจะมี ทางสสทางผู้บริหารพรรค แล้วก็ทั้งสมาชิก ที่มีอาวุโสของพรรคเนี่ยมาโหวตกันประมาณ 350,000 คน เพื่อจะเลือกว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคซึ่งก็คือเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นแหละแต่เอาก็จริงๆเขาบอกว่าอำนาจตัดสินเนี่ยไปอยู่ที่สส
ค่ะ
411 ก็ออกมานี่แหละครับ 721 ต่อ 491 ก็เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 6 ใน 4 ปีของญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนายกคังเองก็ไม่ได้มีผลงานอะไรมากมายความจริงเมื่อเลือกตั้งทั่วประเทศเมื่อเร็วๆนี้พรรค DPJ ก็ย่ำแย่พอสมควรเหมือนกันฉะนั้นก็ไม่ได้มี ผลงานที่จะน่าประทับใจเท่าไหร่แต่ถ้าเลือกระหว่าง มาเฟียพรรคกับคนที่ดูเหมือนนุ่มนวลกว่าและมีนโยบายค่อนข้างที่จะกลางๆเนี่ยก็เขาก็ยังเลือก นายกคังอยู่ดี
ค่ะแต่ว่าก็มีบทวิพากษ์วิจารณ์กันก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าถ้าเกิดว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวผู้นำอีกครั้งหนึ่งจากคุณนาโอโตะคังไปเป็นคุณโอซาวะจริงๆเนี่ยก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของญี่ปุ่นเนี่ยดูยิ่งย่ำแย่ลงไปอีกในสายตาของนานาชาติในเวทีการเมืองระหว่างประเทศค่ะแต่ว่าคุณคังยังคงได้เป็นผู้นำญี่ปุ่นต่อไปก็จริงแต่ว่าปัญหานี่เยอะมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเศรษฐกิจ
โอ้เยนแข็งมาก
ที่เขาต้องเข้ามาแก้ไขค่ะ
เงินเยนเนี่ยแข็งอย่างยิ่งเลยนะที่บอกเงินบาทแข็งเนี่ยตอนนี้ดูไปรอบๆเนี่ยเงินเยนแข็งกว่าในแง่ของเปอร์เซ็นต์สิงคโปร์ก็แข็งเกาหลีก็แข็งขึ้นมาเยอะแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยนอกจากจะมีปัญหาเรื่องเงินเยนแข็งเกินไปแล้วเนี่ยก็แปลว่าส่งออกนี่ลำบาก
อืม ใช่ค่ะ ใช่
ก็ยังมีปัญหาเรื่องเป็นหนี้สินเป็นหนี้มโหฬารมหาศาลเลย
แล้วก็ที่เพิ่งถูกจีนแซงหน้าไปเป็นเศรษฐกิจอันดับ2ของโลกอีกนะคะ
ใช่ครับ ฉะนั้นนายกครั้งนี้ก็งานหนักละและคุณคิดหรือว่าจะเป็นนายกคนสุดท้ายของปีนี้
โอ้โห
เหลือไม่กี่เดือนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ก็คนญี่ปุ่นก็ไม่รู้อาจจะเดือนสองเดือนแกเป็นอะไรหกล้มทางการเมืองขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเลือกใหม่ก็ได้
เปลี่ยนเป็นรายไตรมาสเลยก็ว่าได้
แล้วก็ใช่แล้วคุณอย่าลืมว่าการแปรพรรคนี่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะว่าพรรค DPJ ไม่ใช่พรรคใหญ่อะไรนะครับเคยเป็นฝ่ายค้านมาตลอดแล้วก็ฟลุกมากนะที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้พรรค
อืม
LDP เนี่ยที่เป็นฝ่ายค้านซึ่งแต่ก่อนเป็นรัฐบาลมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยยังจ้องอยู่ครับยังเตรียมการที่จะล้มนายกรัฐมนตรีคนนี้ทุกฝีก้าวทีเดียวครับ
ค่ะเขา